สวัสดีครับ วันนี้มาปักเบ็ดครับผม ไปหามิมกลับมากลางคืนมาปักเบ็ดนู่นให้แฟนไลน์ ผมเฉาะป่องตามนะครับ เนี่ยครับ คือมาปักทิ้งไว้ก่อนบ้านผมเรียกลายครับ นั่นแหละตรงนั้นน่ะเอง ลองดูครับหมานไม่หมานเดี๋ยวรู้กันนู่น <laughs> ไอ้นู่นเจ้าตัวเล็ก ตัวเล็ก <laughs> ตกปลา ไปครับผม ขอลายเบ็ดก่อนครับ รอบแรกครับผมดูครับ ตัวไม่โตครับผมแต่ ได้ดีครับผม ปลาหมอตัวใหญ่ด้วย นะครับ ไปครับผม เหยื่อหมดต้องหาเหยื่อ ไปครับ วันนี้มาหมายใหม่ครับผมโน่นเจ้าตัวเล็กตกปลา นะครับที่เหมาะ นะครับผม มาปักเบ็ด มาอีก เว้นไปได้2 วันแล้วก็มาปักใหม่ นะครับได้ปลาไปได้ กิโลนั่นเองคืนนั้นอ่ะ2 โล ตัวเล็กครับผม ไม่ได้เลาะเลยได้ไป2 โลครับผม ไปครับผมขอลายเบ็ดแป๊บครับ อันนี้เลาะช่วงเช้าครับเก็บมาครับผมเก็บเบ็ดช่วงเช้าครับผม เมื่อคืนไม่ได้ถ่าย ให้ดูนะครับผมได้ไปสักโลกว่าๆครับ อันนี้ก็ประมาณโลกว่าเหมือนกันครับผม ปลาไม่ค่อยกินครับผมน้ำเยอะ ยังไม่ซ่านครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บให้ดูเลยครับผมรีบด้วยครับ ไปครับผม สวัสดีอีกหนครับผม จากปักเบ็ดนะครับเลยเดินมาดู ผึ้งว่ามากินดอกไอ้ผักบุ้งช้างป่ะ เลยมาแงะไม่เห็นผึ้งเอ้ยมิม นะครับ ออกเยี่ยวหรือมาเกาะคอน ก็ไม่รู้นะครับผมนู่นครับผม ก็สั่นหน่อยครับผม นู่นครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าใหม่ หรือ มีรังแล้วนะครับ ไปครับผม ไปดูกัน ออกเยี่ยวจริงๆครับผมลักษณะนี้มีรังแล้วครับผม หัวหน้าป่องข้างบนเลยครับ นู่นครับผม สวยครับ ผมมาอยู่ใกล้ๆครับผมไม่ใช่ใกล้อะไรครับซูมเข้าไป เลยทีนี้ ก็ดีใจครับผม ดีใจเพราะอะไรดอกสะอึกออกแล้วครับผม นี่ครับผมเหลืองอลามเลย นะครับค่าดอกสะอึกออกมิมผึ้ง จะมากินน้ำหวานอันนี้เต็มเลยครับผม เนี่ยไอ้นี่ดอกผักบุ้งช้างครับผมยังไม่ออกเลยอันนี้ แต่มันออกไปรอบแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปดู ตัวผึ้งก่อนมีมากินป่ะ ไปครับ เดี๋ยวมีรังนี้มาเอาครับผม ยังไม่มีอะไรตัดครับ เนี่ยครับดอกม่วงๆที่ผมว่านะครับผม แต่ไม่มีผึ้งมากินครับผม มันบ่าย 2 กว่าแล้วครับผม เลยเดินมาดู นะครับ ไม่มีเลยสักตัวเดียว นะครับ ถ้ามีก็จะลงแถวๆนู้นเลยครับผมผึ้ง นู้นเลยเลยป่าอ้อยไปนู่นครับผม ไปครับผม เดี๋ยวรอ เครื่อง <laughs> ไม่มีอะไรตัดมีมรังนั้น ไปครับ พอดีแฟนผม มาหาผมแล้วครับผมเอากรรไกรมาด้วยผมเลยจะไปตีแล้วครับผมมิมที่เห็นไว้ โอ้ต้องรีบครับผมฝนมาครับผม นู่นครับ เนี่ยที่ไม่ชอบเนี่ย ไม่มีน้ำก็เพราะฝนนี่แหละครับผม โอ้ยไม่รู้จะตกอะไรนักหนา มีดอกสโหน่ด้วยครับผม ครับ เหลืองอลาม สวยงามครับผมครับไปรีบตีมิมครับผมฝนมา มาคุยไม่ได้คืนนี้ว่าจะไปจับเขียดปักเป็ดอีก เดี๋ยวถ้าปักเดี๋ยวจะ ลงคลิปครับผม เมื่อคืนก็ไปปักมานะครับ ไปครับผมดู มิมหลังนี้เลยว่า แต่ผมว่ามันใช้ได้แล้วนะ มืดเลยครับผม ครึ้ม ฝน แม่แต่บรรยากาศดีมากครับผม มืดหน่อยครับผมมันครึ้มครับ ปรับแสง ไปครับไปดูมิมกันครับ มาถึงมิมแล้วครับผมมืดตึ๊ดตื้อเลย <laughs> เร่งแสงครับผม นู่นครับ รู้สึกว่าจะ มีตัวอ่อนหรือยังยังไม่รู้เลย นะครับแต่ว่าหัวน้ำมันมีแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวถ้ามันอ่อนจัดก็จะไม่เอาไปครับผม กล้องตัวนี้ของผมไม่รู้เป็นยังไงเวลาพูดแล้วไม่ค่อยมีเสียงครับผม แปลก ไม่ค่อยได้ยิน ไม่รู้เขาเร่งตรงไหนครับผม ไปครับผมเดี๋ยวขอเอาควันลนดูก่อนครับ พอดีหัวน้ำมันสวยครับผม ปิดตาเพียบเลยครับน้ำแดงแป๊ด นะครับ ตัวอ่อนไม่มีเริ่มจะหยอด เอาไปกินครับผม ไม่ว่ากันนะครับทีแรกว่าจะไม่เอาเลยเห็นน้ำมันดี เดี๋ยวฝนตกมาก็จะดูดกลับอีกเราจะไม่ได้ซะ <laughs> นู่นนะครับมืดมุมเลย โอ้โห ยังดีนะครับ มีน้ำให้เรา น้ำเพียบเลยครับผม อ่ะไปครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ มาคนเดียวครับ เจ้าตัวเล็กอยู่บ้าน โรงเรียนจะเปิดแล้ว ไปครับผม